สวัสดีครับนายแม่ สวัสดีครับพี่ปก
อ๋อนี่คือเปลี่ยนเรื่องแล้วเหรอครับ
นายแม่ครับนายแม่มาทำอะไรพี่ปกแถวนี้นะครับ
เออเออเรียกเรียกดีๆลูกเอาใหม่
นายแม่
มาทำอะไรกับ
พี่ปก
พี่ปรก
ก่อน
ครับ
เอาสั้นๆสั้นๆยาวๆไม่เอา
เรียกสั้น
อ๋อพี่ปกชอบสั้นๆยาวๆขอประกรณ์แล้วกันนะครับ
ๆปกรณ์ไปไหนมาลูก
ครับประกรณ์ไปอยู่หลังบ้านแป๊บเดียวครับออกมาก็เห็นนายแม่เนี่ยมารักพี่ปกมากกว่าประกรณ์แล้วอ่ะ
อืม
นายแม่ครับ
อะไรครับ
นายแม่ทำไม่ถูกนะครับ
ทำอะไรครับ
นายแม่รักลูกไม่เท่ากันนะครับ
ไม่เท่ากันไงคะ
นายแม่ดูสีผิวสิครับ
ปรกครับปรกต้องเข้าใจนะลูก ปรกเกิด ในละครทีวี
อืม
ปกรณ์เขาเกิดบนละครเวที
ใช่
แล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไง
เอ้า ปกรณ์เนี่ยเขาอยู่ในโรงละครเย็นเย็น ร่มร่มขาวขาวใสๆปรกถ่ายละครทีวีข้างนอกแดดมันร้อน ไฟมันก็แรงมันก็ดำมาสิ ดำไม่รักรักไม่เท่ากันได้ยังไงลูก
นายแม่ครับ แต่ว่าตอนเด็กๆก่อนที่พี่ปกจะได้เล่นละครทีวีครับทำไมดำแล้วล่ะครับ
อ๋อเรา
พ่อดำ
พ่อดำ
เราลูกเราคนละพ่อกัน
คนละพ่อกัน
พี่มอสพี่มอสเป็นพ่อ
พ่อฉันล่ะ
พี่ไปดูณเดชน์
นี่คุณไม่รู้จัก คุณไม่รู้จักพ่อตัวเองเหรอครับ คุณฟ้องเขากับใครได้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปฟ้อง
อยู่อยู่ในละครเก้าปีแล้วเก้าปี
ก่อน เราต้องเคลียร์กันนะ
ครับ ต้องเคลียร์กันเหรอครับ
ใช่
เราจะไฟกันใช่ไหม
ใช่
แม่แม่ครับไปเก็บตัวเลยครับ
อยากจะทำอะไรก็ทำ สบายใจ
เชิญนะแม่
ไม่
ใช่สิก่อน นายมันลูกรักนี่
ครับ
นายเป็นคนสำคัญนี่
ใช่สิ เพราะแกน่ะ มันคือ คนไม่สำคัญ